และเธอมีผัวอยู่แล้ว เป็นอย่างเหตุให้ใจ ลง บอกให้มา ตามตรง บอกว่ายัง ดอกหัว น้อย นี่มาคอยตัวอายบอกว่าบ่มีไผ จนตัวอายนี่ลงเสือ หาเมื่อใจบ่เหลือ จังได้เห็นจังได้หู มีผัวสอน ก่อนพี่ชาย และจังแม่นเห็นให้อาย ระทมทุกน้อยเหงา ห่างเมียเขามาใจ เหตุจังได้ สิลืมได้ สุขใจแรกฉันได้พบเธอ ได้รักเธอฉันนี่สุขยิ่งนักฉันก็รู้ว่าเธอก็ รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนหนึ่งใจ จริงชิดไกลเราก็ยิ่งผูกพันความรักเราเริ่มเบ่งบานมันดังสวรรค์หอมใจเย็นดี ต่อมาฉันได้รู้ความจริง ทุกทุกสิ่งฉันชื่นช่ำชีวิต รู้เห็นว่าผัวเธอมี ไม่รู้จะทำไงดี ตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กรรมของอายหรือเว้นของเธอได้มาพอเพียงผ่านกรรมของอายหรือเว้นของเธอได้มาพอเพียงผ่านในห้างกันสำนีลาหลังแห่งจรคิดอ่อนตอนน้ำแต่เมียเขาหลงเมามัวหักเธอหมดแล้วใจใช้แป้วเมื่อยามมาเห็นมาหูคักแน่หูใจคักแต่บ่มีมือสั่งเศร้าหูว่าเจ้ามีคู่นอนเตียงหัวนอนเฮียงบ่มีวังเว้นเป็นอย่างเด้จนเสียเวลามามอบหักพี่มาเฮ็ดให้พี่เสียงโง่คักหลาย มารักฉันทำไม รักทำไมรักฉัน ทำไม เธอก็รู้เธอมีคู่ใจ รักฉันนี่เพื่ออะไรมารักทำไมให้ฉันตรอมตรม ปลุกใจให้ลืมตัวเธอ ยังรักละเมอทุกวันทุกคืนที่รักที่รักของคนอื่นรู้ไหมฉันนอนเสินต้องข่มใจฝืนตัดจากใจ เรา มันเหงาบ่มีสดชื่นมันเหงาบ่มีสดชื่นวันคืนบ่เป็นตาอยู่โตวิสัยเป็นเพียงแค่สู้ย้อนชาวบ้านยันเพิ่นยันต้องจบกันและสัมพันธ์ที่มีตัวไอ้นี้มาสายเกินไปรักเพียงใดต้องตัดใจจากเจ้า คิดถึงบ่เศร้าเมียเขาเอ่ย อยากลืมเด้